เป็นว่าเดี๋ยวถ้าลองแบบเฉยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เขาเรียกว่ามาดูแลสุขภาพดีกว่าเพราะทานเหมือนยาจีนบำรุงช่วยเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะคะตอนนี้แบบซิสเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเล็กลงแล้วถ้าเกิดมันหายไปเนี่ยโอกาสติดน่าจะมีสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช็คแล้วค่ะเพิ่งเช็คไปค่ะเช็คแบบ follow up ทั้งหมดนะคะว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงแต่ก็มีบางส่วนที่ยังแบบยังติดขัดอยู่บ้างนิดหน่อยเดี๋ยวรักษาไปอีกสักพักหนึ่งค่ะใช่ค่ะพวกแบบพังผืดถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผนังมดลูกหนาไปก็ไม่ดีพอดีของนัทหนาไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวออกกำลังกายทำใจให้เบิกบานหรือว่าเราดูแลสุขภาพอยู่แล้วอะแต่บางทีมันต้องใช้เวลาค่ะใช่ค่ะก็ต้องทำให้
เคลียร์ภายในเลยครับเนี่ย คือ
น้องก็ <laughs> เออ
<laughs>
คือมันเหมือนว่าเราก็มีความบกพร่องแบบทางด้านของเขาเรียกว่าผนังมดลูกหนามีเนื้องอกมีอะไรเงี้ยมันต้องกำจัดตรงนี้ให้หมดไปก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันยังไม่ได้หายสนิทหายขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราปรับอะไรกันนิดนึงแล้วก็ค่อยว่ากันแต่อย่างอื่นเราก็เหมือนเดิมก็สักระยะหนึ่งนะพี่อ้ำเนาะ
ครับ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเดี๋ยวมีกันรู้
คือจริงๆบอกเคล็ดลับเลยนะอย่าถามบ่อย <laughs> คือจริงๆเพราะว่าคือจริงๆว่า คือเมื่อคือเจอคนทุกคนอ่ะพอถามปุ๊บ
เขาหวังดีเนาะ
อาจจะเนี่ยไม่คิดใช่ไม่คือหมายความว่าคือเราเจอคำถามบ่อยใช่ป่ะแล้วเขาก็เครียดเขากลับไปคิดเอ๊ะ จากวันนี้ไม่คิดเริ่มมีคนถามก็กลับไปคิดอย่างน้อยมันต้องคิดนิดนึงแล้วจริงๆความวิตกอ่ะมันเกิดจากตรงนั้นใช่ไหมครับเอ๊ะเห็นคนเดี๋ยวท้องอีกแล้วเดี๋ยวใครก็ท้องกันอีกแล้วใช่เพราะฉะนั้นก็
<laughs> เทศกาลท้อง
ใช่แอบแอบทำเป็นลึกลับไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็มาอาจจะมาได้เราก็เลยลองวิธีนี้ครับ